คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดี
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 ครับ
ครับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผี
ครับ
วันนี้ยังอยู่กับ เรื่องที่ไม่เกี่ยวกับผี
ครับ
แต่คิดว่าหลายคนน่าจะสนใจครับ
เป็นเรื่องที่คนกลัวผีชอบรู้
คนไม่กลัวผีก็ชอบครับ
<laughs>
<laughs> นั่นก็คือเรื่องของคาถาเงินล้าน
โอ้
โอ้โหทำไมคาถาเงินล้านชื่อก็น่าจะบอกแล้วว่าถ้าสวดนี่น่าจะได้เงินล้านหรือเปล่า
ฮะ อืม
หรือว่ามีที่มาที่ไปยังไงต้องถามอาจารย์
หรือว่าเป็นแค่คำแบบเป็นคำที่แค่ตั้งชื่อไว้เฉย
ครับ
จริงๆคาถาก็ในปัจจุบันเนาะมันมีเยอะแยะไปหมดหลายสำนักคาถาชินบัญชรคาถาอิติปิโสหรืออย่างที่ผมแนะนำบ่อยๆก็คือคาถาจักรพรรดิ
ๆครับ
ครับ
ทีนี้นอกจากคาถาจักรพรรดิแล้วเนี่ยบางคนก็จะถามอาจารย์มีคาถาอย่างอื่นเด็ดๆไหมหรือที่เขาชอบสวดกันก็ต้องบอกว่าอีกคาถาหนึ่งที่ในปัจจุบันมีคนนิยมสวดกันมากและเห็นอานิสงส์ผลมากก็อีกคาถาหนึ่งก็คือคาถาเงินล้าน
อืม อืม
ซึ่งคาถาเงินล้านเนี่ยจริงๆเดิมเขาไม่ได้ชื่อคาถาเงินล้านหรอกจริงๆเดิมคาถาเขาชื่อคาถาพระปัจเจก
ครับ อืม
เป็นคาถาพระปัจเจกแต่พอคนเอามาสวดแล้ว
ครับ
มันร่ำรวยมันมีโชคลาภเขาก็เลยตั้งชื่อกันเรียกกันขนานนามว่าเป็นคาถาเงินล้าน
อืม
ซึ่งคาถานี้เป็นคาถาเก่าแก่โบราณที่คนที่นำมาเผยแพร่ครั้งแรกก็คือหลวงพ่อปานวัดบางนมโคที่อยุธยาโดยตอนที่ท่านได้มาเนี่ยท่านเรียนมาจากฆราวาสอีกทีชื่อครูพึ่ง
ครับ อืม
ซึ่งครูพึ่งเนี่ยเขาบอกว่าในสมัยนั้นเนี่ยเมื่อเป็นร้อยปีแล้วอะสมัยนั้นเวลาครูพึ่งทำบุญครั้งหนึ่งทำบุญทีละบาท
อืม
ซึ่งฟังเราไม่เห็นเยอะอย่าลืมว่าสมัยนั้นเนี่ยก๋วยเตี๋ยวชามละสตางค์เดียว
ครับ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทำบุญทีละ1 บาทแสดงว่า ท่านเทียบแล้วก็ทำบุญทีละเป็นร้อยให้เขาทานเนี่ยแสดงว่าแกมีเงินมาก
ครับ
ครับ
ก็แกก็บอกว่ามันมาจากคาถาที่แกสวดคือคาถาพระปัจเจกนี่เอง
อืม
แล้วแกก็สอนต่อมาให้หลวงพ่อปานซึ่งสมัยหลวงพ่อปานคาถาพระปัจเจกเนี่ยมันก็จะมีแค่พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิรโคนายังเวลิหิงสาวิทัสสีวิทัสสาวิดีทโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมแค่นี้
อืม
นี่คือคาถาพระปัจเจก
ครับ
ทีนี้พอต่อมาหลวงพ่อปานก็เอาคาถานี้มาเผยแพร่แล้วคนที่เอามาเผยแพร่จนโด่งดังมากๆก็คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ครับ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานอีกทีแต่ทีนี้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยเมื่อท่านได้คาถานี้มาแล้วท่านก็เป็นพระที่ชอบภาวนาพอภาวนามากๆเข้าทุกครั้งที่ท่องคาถาก็เหมือนกับว่าจะมีเทวดาบ้างมีพระบ้างมาบอกว่าคาถานี้ต้องเติมตรงนั้นนะต้องเติมตรงนี้
อืม
ก็เลยทำให้ท่านเติมคาถาจนสมบูรณ์ก็คือท่านจะเติมตัวแรกก็คือเติมสัมปจิตฉามิก่อนสัมปจิตฉามิเนี่ยเป็นคาถาสะท้อนกลับคือทำให้สิ่งที่ไม่ดีย้อนกลับไปก็คือมันต้องตั้งเอาไว้ตัวแรกเพื่อให้สะท้อนสิ่งไม่ดีเราจะได้มีโชคลาภเข้ามา
ครับ ครับ ครับผม
สัมปจิตฉามิเสร็จแล้วก็ต่อด้วยนาสังสิโมคือคาถาเต่าเรือนซึ่งเป็นคาถาประจำของสมเด็จพระพุทธกัสสปะคือพุทธเจ้าองค์ที่3ซึ่งเป็นพุทธเจ้าที่มีพุทธคุณโดดเด่นด้านโชคลาภ
ครับ
แล้วก็สัมปจิตฉามินาสังสิโมแล้วก็พรหมาจมหาเทวาสเพยขาปลายันติ อันนี้จะเป็นคาถาเขาเรียกว่าคาถาอะไรเดียตัดอุปสรรค
ตัดอุปสรรค
เป็นคาถาตัดอุปสรรคทำให้อุปสรรคด้านลาภหายไปแล้วก็พรหมาจมหาเทวาสเพปลายันติพรหมาจมหาเทวา
ครับ อืม
อภิลาภาพระวันตุเมอันนี้คือคาถาเงินแสน
ครับ
แล้วก็ต่อด้วยธรรมาอุนโมพุทธายะแล้วก็ไปจบที่ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือซึ่งเป็นคาถาโบราณของคนไทยโบราณเพราะฉะนั้นเวลาเขาสวดเต็มๆของคาถาเงินล้านเนี่ยเขาจะเอาคาถาพระปัจเจกรวมกับคาถาที่หลวงพ่อฤาษีให้ไปด้วยมันก็จะเป็นสัมปจิตฉามินาสังสิโมพมมาจมหาเทวาสพเพยขาปลายันติพมมาจมหาเทวาสพเพอภิลภาพวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิรโคนายังวละหิงสาวิรัทสีวิรัทสาวิริอิทิโยพุทธสมานิมามะพุทธสสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ
อืม
ซึ่ง มันก็
เหมือนได้
เหมือนให้พร
<laughs> เหมือนได้มนต์
ซึ่งความยาวมันก็ใกล้เคียงกับคาถาจักรพรรดิ
ครับ
ครับ
การมันใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นคนก็จะจำง่ายสวดง่ายและทีเนี้ยที่คาถานี้มันเด่นมากเพราะว่ามีคนสวดแล้วโชคลาภมีซึ่ง
อ๋อ
มันไม่ใช่โชคลาภแบบเฮ้ยสวดแล้วงานดีขึ้นหรือว่าสวดแล้วถูกหวยนะโชคลาภมันลอยมาเป็นชิ้นเป็นอัน
ครับ อืม
คนแรกที่เอาไปสวดแล้วประสบความสำเร็จมากคือคุณประยงตั้นตรงจิตซึ่งเป็นศิษย์หลวงพ่อปานซึ่งคนนี้เนี่ยเขาเป็น เขาเรียกในห้างของห้างขายยาตาใบโพสมัยก่อนซึ่งดังๆนะสมัยก่อนเขาบอกว่าตั้งแต่ได้คาถานี้มาสวดเนี่ย
ครับ
ทุกครั้งที่สวดมนต์เสร็จแล้วก็จะเก็บเงินเข้าเซฟปรากฏว่าพอตอนเช้าเปิดเซฟมาเงินมันงอก
อืม
อืม
สมมุติว่าวันนี้ได้เงินมา1,000จากกำไรขายยาสวดมนต์เสร็จสวดไอ้คาถาเงินล้านเนี่ยเสร็จแล้วก็เก็บเงินเข้าเซฟพอเปิดมาเงินมันมาอีก100อะไรประมาณนี้
อืม ครับ
แล้วยิ่งยายของท่านเนี่ยเอาไปสวดยิ่งหนักเลยตอนแรกเป็นตู้เซฟเปล่าไม่มีอะไรทุกคนรู้ยายก็สวดภาวนาทุกคืนพอเปิดตู้เซฟเงินมาเป็นพันเลยมาอยู่ในนั้นคือเงินงอกคืองอกจริงๆมาเป็นชิ้นเป็นอันเลย
อืม
คนก็เลยแบบโอ้โหเป็นคาถาที่มีอานุภาพ
อืม
ครับ
ด้านนี้มากจริงๆอะไรประมาณนี้เพราะว่ามัน
เพียงแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นชื่อคาถาว่าคาถาเงินล้านเป็นสวดแต่คนไปล่ำลือกันว่าสวดแล้วได้เงิน
แต่ด้ว ยผลของมันได้เงินจริงๆคือเงินงอกมาเลย
อ๋อไม่งั้นก็ตอนแรกก็งงเอ๊ะ มันดูย้อนแย้งนะเป็นบทสวดที่ต้องตัดกิเลสแต่ว่าเป็นอ๋อจริงๆเป็นคำล่ำลือ
ครับ ครับ
คืออานิสงส์ว่าได้อะไรคนก็เลยไปตั้งตามนั้นเป็นคาถาเงินล้าน
ครับเป็นคำล่ำลือ
นะครับ
อ้าวงี้ถ้าคนสวดกันหมดนี่ก็รวยกันทั่วเลย
ก็คือมันไม่ใช่ว่าสวดแล้วมันจะได้เงินงอกกันทุกคน
แล้วแต่
จุดสำคัญคือต้องสวดภาวนาเสมอจนจิตเป็นสมาธิ
ครับ
เพราะว่าคาถาพวกนี้มันจะได้ผลก็ต่อเมื่อจิตเราเป็นสมาธิคือสวดไปแล้วก็นึกถึงพระไปแล้วก็สวดภาวนาอยู่เสมอจนมันสว่างพอมันสว่างปุ๊บเนี่ยก็คือเป็นอานิสงส์ของจิตเราเข้าฌานแล้วพอจิตเราเข้าฌานเราเป็นพรหมเนี่ยอานิสงส์ของบุญที่เราเคยทำมาทั้งหมดอานิสงส์ของบารมีพระครูบาอาจารย์ที่อยู่ในคาถามันจะมาประสิทธิให้กับเรา
อืม
แล้วก็บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมเราไปตั้งชื่อเดิมว่าคาถาพระปัจเจกเพราะว่าพระปัจเจกในเวลาเราฟังเราจะนึกถึงพระพุทธเจ้าที่บรรลุแล้วก็ไม่สอนใครฟังดูแล้วไม่เห็นน่าจะรวย
อืม
อืม
คือจริงๆอันนี้ต้องอธิบายว่าพระปัจเจกเนี่ยคือพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีอยู่2ประเภทคือพระปัจเจกกับพุทธเจ้าคือบรรลุแล้วก็ไม่ได้สอนกับพระพุทธเจ้าคือสัมมาสัมพุทธเจ้าคือบรรลุและสอนด้วยเหมือนพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย
ครับ
ทีนี้พระปัจเจกมีความสำคัญตรงไหนมีความสำคัญตรงที่ว่าท่านบรรลุธรรมด้วยตัวท่านเอง
ครับ
และท่านมีความสำคัญว่าท่านจะเกิดอยู่ในยุคที่ไม่มีพระพุทธเจ้า
อืม
เพราะฉะนั้นพอท่านเกิดพระปัจเจกเนี่ยสามารถเกิดพร้อมกันได้เป็นพันๆองค์บรรลุธรรมได้พร้อมกันแต่ถ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีได้องค์เดียว
อืม
แล้วทีนี้พอท่านเกิดปุ๊บ คนส่วนใหญ่ หรือพระโพธิสัตว์ก็ดีที่กำลังสร้างบารมีเนี่ยมักจะมารอใส่บาตรกับพระปัจเจกเพราะถือว่าเป็นผู้ที่มีบารมีมากมีกำลังมากเพราะฉะนั้นทุกครั้ง พอพระที่เข้านิโรธสมาบัติแล้วออกจากนิโรธสมาบัติมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราใส่บาตรท่านแล้วอธิษฐานอะไรมันจะเป็นอย่างนั้นทันที
ครับ
เพราะฉะนั้นบางคนยากจนมาพอพระปัจเจกออกจากนิโรธสมาบัติแล้วใส่บาตรรวยทันทีบางคนเป็นพระโพธิสัตว์ใส่บาตรแล้วขออธิษฐานโพธิญาณสำเร็จทันทีอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นที่มาว่าพระปัจเจกเนี่ยถึงแม้ตัวท่านจะไม่ได้สอนธรรมะให้คนหลุดพ้นแต่ว่าท่านเป็น
อืม
จุดพลังงานเชื่อมต่อให้คนสามารถอธิษฐานแล้วสร้างกำลังต่อเพราะฉะนั้นมันจึงมีกำลังมากในเรื่องของการที่ทำให้เกิดโชคลาภหรือความสำเร็จได้จากกำลังของท่านและทีนี้พอหลวงพ่อฤาษีท่านรวมคาถาเงินแสนคาถาต่างๆเข้าไปอีกเนี่ยมันก็เลยทำให้ยิ่งเกิดความสมบูรณ์มากขึ้น
อืม ครับ ครับ อันนี้เป็นที่มาของคาถาเงินล้านไปสวดกันดีกว่า
อืม ฮะ
นะ
สวดแล้วผมว่าถ้าผมสวดบ่อยๆก็คงไม่ได้อยากได้เงินล้านแล้วมันสวดมากๆเนี่ยเริ่มบรรลุ
คือ ใช่ตรงนั้นนะคือจุดสำคัญเพราะท่านบอกว่าคาถานี้ไม่ใช่แค่ว่าสวดแล้วคุณจะได้เงินล้านถ้าคุณสวดจนจิตเป็นสมาธิจนมีกำลังดีเนี่ยเอาไปทำอะไรก็ได้หมดอย่างเช่น
ครับ อืม
เอาไปทำเป็นน้ำมนต์รักษาโรคก็ได้เอาไปเสกไล่ภูตผีปีศาจก็ได้หรือ
อืม
ครับ
เอาไปทำให้เกิดจิตเป็นฌานเป็นสมาธิเพื่อใช้ในการปฏิบัติธรรมก็ได้
ครับ
ซึ่งมันจะดีกว่าคาถาทั่วไปตรงที่ว่าคุณปฏิบัติด้วยแล้วคุณรวยด้วยอ่ะ
อืม
ปฏิบัติแล้วไม่อดด้วยเงินทองก็มีใช้จิตก็ก้าวหน้าอะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะมีเคล็ดในการใช้ถ้าเกิดใครอยากจะเอาไปใช้วิธีการก็คือสิ่งที่ท่านกำหนดไว้ก็คือ ให้สวดแล้วใส่บาตรทุกวัน
อืม
ก่อนใส่บาตรก็ให้สวดจะสวด3จบ7จบอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ความถนัดแล้วก็ไปใส่บาตรพอใส่เสร็จก็สวดใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วถ้าวันไหนที่ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวนี้เขาจะมีทำเป็นบาตรพลาสติกเนาะที่เราเห็นตามร้านก็คือท่านบอกว่าถ้าวันไหนไม่ได้ใส่ก็ให้สวดเสร็จแล้วหยอดเงินใส่กระปุกนั้นไว้
ครับ ครับ
แล้วถึงเวลามีโอกาสไปวัดก็เอาเงินนั้นไปทำบุญอีกทีก็ได้
สำหรับคนที่ตื่นไม่ทันบ้าง
ที่ไม่มีเวลา
ติดธุระ
อันนี้คือเคล็ดของท่านก็คือที่ทำอย่างนี้เพราะว่าคนจะมีโชคลาภมันก็ต้องมาจากการทำบุญ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณสวดอย่างเดียวแล้วคุณไม่ทำบุญอะไรเลยโอกาสที่มันจะได้ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวเปิดช่องให้เราสามารถได้รับตรงนี้ง่ายขึ้น
ครับ
ป่ะนะเอสหุ้นกันทำบริษัท
โอเค
ไอเนี่ยแหละบาทเป็นออมสิน
แล้วก็มีคาถาปิดไว้ข้างบนเลยคาถาเงินล้าน
เพื่อให้คนได้หยอดบุญ
ให้ทำบุญกัน
อ่า
ครับผม นะน่าจะได้เป็นเคล็ดลับดีๆสำหรับคนที่อยากจะ
ครับ
เป็นกำลังใจ
ใช่กำลังใจที่แบบประสบความสำเร็จในชีวิตได้ถ้าเกิดว่าเอาตรงนี้ไปใช้แล้วใช้แบบถูกวิธีด้วยนะครับก็เรื่องคาถาเงินล้านก็เป็นความรู้ใหม่ๆสำหรับทุกๆคนที่อยากจะเก็บข้อมูลตรงนี้นะครับสัปดาห์หน้าเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันต่อก็ติดตามได้ทางช่อง
ครับ
YouTube GHOST GURU นะครับ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณทุกวันศุกร์นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอยากจะ สอบถามหรือว่าอยากจะแนะนำติชมรายการก็ที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ